สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังรับชมและรับฟังเราผ่านรายการคุยกันที่ชานเรือน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย พบกับดิฉันจรูญศรีชินสารป้าจิ๋มนะคะ ซึ่งเราออกอากาศผ่านหลายช่องทาง ช่องทางแรกก็คือระบบ FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ระบบ AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ Facebook Fanpage สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นอกจากนี้ยังสามารถรับชมเราในรูปแบบของทีวีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทางสถานี ก็สามารถที่จะกดติดตามและรับชมรับฟังเราได้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับสารสกัดขมิ้นชันและพริกไทย รักษากรดไหลย้อน ว่าจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะคะ ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เกี่ยวกับสารสกัดขมิ้นชันและพริกไทยรักษากรดไหลย้อนนั้น ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะ ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขก็พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จนะคะ จากที่มีการส่งต่อคำแนะนำสุขภาพ โดยให้ข้อมูลว่าการใช้สารสกัดขมิ้นชันร่วมกับพริกไทย ก็สามารถรักษาอาการกรดไหลย้อนได้นั้น ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ตรวจสอบและชี้แจงว่าขมิ้นชันและพริกไทยนั้น มีสรรพคุณบรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ แน่นท้องจุกเสียด ซึ่งสมุนไพรทั้งสองนะคะ ก็ไม่สามารถรักษาภาวะกรดไหลย้อนได้ค่ะ ซึ่งโรคกรดไหลย้อนนะคะ หมายถึงภาวะที่มีน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดไหลย้อนขึ้นไปในหลอดอาหารค่ะ ส่งผลให้มีอาการระคายเคืองบริเวณลำคอ และก็แสบอก หรือจุกเสียดบริเวณใต้ลิ้นปี่นะคะ รวมทั้งมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อร่วมด้วยค่ะ คล้ายๆกับอาการของโรคกระเพาะอาหารนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวนะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวด้วยต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ก็เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.fda.moph.go.th หรือโทร 02 590 7000 ค่ะ จากบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือขมิ้นชันและพริกไทยมีสรรพคุณบรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ แน่นท้อง จุกเสียด ไม่สามารถรักษาภาวะกรดไหลย้อนได้นะคะ ขอพักสักครู่ ช่วงหน้าพบกับช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ